สบายดีเด้อ ครับ วันนี้ เน็กก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็ยังมี กวางแล้วก็น้องเปานภาวลีนะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับขอร้องอีกหนึ่งเพลงนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่มาโคราชใช้เวลาที่นานมากๆนะครับเป็นการนั่งรถที่ทรหดมากๆออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายโมงครับกว่าจะมาถึงที่นี่ก็โอ้โหใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากครับโอ้โหทุกคน เยอะมากเลยครับ ครับผม เพลงที่จบลงไปครับก็เป็นชื่อเพลงที่ ผมครับ ชื่อเพลง มันถูกกำหนดไปแล้วนะครับ เพลงต่อไปเป็น เพลงที่ ถ้าเรารักกันเนี่ยรักกัน เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมครับ ถ้า เรารักกันแล้ว แต่ต่อจากไปนี้นะครับ เราจะรักกันตราบจนนิรันดร์ครับ มาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีสักไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกาย ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจให้เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย คนคนแรกที่เธอลง จะลงโอบเธอเมื่อรอจะ มีปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไปอ้าวพร้อมกันฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกาย ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจให้เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย พร้อมกันครับสุดท้ายแล้วนะ ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจให้เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย โอ้ โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณชาวโคราชด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ